สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกเต่าภูเขา Channel ครับ ในคลิปนี้เราจะขึ้นไปยอดดอยอินทนนท์กัน วันนี้ฝนตกครับอุณหภูมิประมาณ 15 องศาโดยประมาณนะครับ ก็มีฝนปล่อยๆ ก็ใช้ความเร็วจากที่พักของเราขึ้นไปบนยอดดอยอินทนนท์ท่ามกลางฝนปล่อยๆ ในลักษณะนี้ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงครับในความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามที่มีป้ายบอกเตือน ในระหว่างการเดินทางก็จะพบละอองฝนบ้างหมอกบ้างนะครับ มีหมอกทึบหนาทึบในบางจุด โดยเฉพาะบนยอดดอย จุดแรกที่เราไปถึงนะครับก็เป็นพื้นที่ของกองทัพอากาศ ซึ่งจุดนี้นะครับ ก็จะมีลานจอดรถอยู่ทางขวามือ และก็มีหอดูดาว ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเยี่ยมชม บริเวณใกล้ๆ ก็จะมีสถานที่สำคัญ 3 จุดครับ จุดที่1นะครับทางขึ้นก็จะเป็นบันได ทางขวามือของลานจอดรถนะครับ ทางขึ้นเป็นบันได ปูนเล็กๆนะครับ แล้วก็มีเส้นทางสำหรับเข็นรถเข็นสำหรับผู้พิการด้วย เมื่อขึ้นไปยังจุดเช็คอิน ป้ายสูงสุดในสยาม บริเวณโดยรอบก็จะเป็นมอสนะครับ ต้นมอสที่ขึ้นอยู่ตามต้นไม้เนื่องจากว่าอุณหภูมิเย็นชื้นนะครับ มีอุณหภูมิที่เย็นแล้วก็มีความชื้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มอสเลยขึ้นเป็นจำนวนมาก ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่มีความสวยงาม ความเป็นมาโดยคร่าวๆของยอดดอยอินทนนท์นะครับ เป็นยอดที่สูงที่สุดในประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เดิมมีชื่อว่าดอยหลวงครับ หรือดอยหลวงอ่างกา ชื่อของดอยอินทนนท์เป็นชื่อของกษัตริย์ พระนามว่าเจ้าอินทรวิชยานนท์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ทรงเป็นผู้ที่ห่วงใยในป่าทางภาคเหนือครับ พยายามที่จะรักษาไว้ให้ลูกหลานได้มีป่าที่อุดมสมบูรณ์ ภายหลังเสด็จพิลาไลยครับ พระอัฐิส่วนหนึ่งได้อัญเชิญไปประดิษฐานณพระสถูปบนยอดดอยหลวง และก็ได้เปลี่ยนว่าเป็นดอยอินทนนท์เพื่อเป็นเกียรติให้กับพระเจ้าอินทรวิชยานนท์ซึ่งเป็นผู้ครองนครเชียงใหม่ด้วยนะครับ เขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับแม้ว่าครั้งหนึ่งเคยถูกชาวเขาหลายชาติพันธุ์ถางจนเกิดดอยหัวโล้นไปก็ประมาณ 50 ตารางกิโลเมตรครับ แต่ก็มีการบูรณะปรับปรุงจนอุดมสมบูรณ์มาจนถึงปัจจุบันมีพืชพันธุ์นานาหลากหลายกว่า 2,000 ชนิดเลยทีเดียว ใครที่แวะเวียนมาเที่ยวดอยอินทนนท์นะครับ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะน้ำตกหลายแห่งเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกแม่ยะ น้ำตกแม่กลาง น้ำตกวชิรธานเป็นต้นนะครับ ก็มีจุดบริการของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์มีร้านกาแฟ มีร้านค้า มีห้องน้ำห้องสุขา ไว้ให้บริการนักท่องเที่ยว มีรถสองแถวด้วยนะครับ เชิญชมบรรยากาศโดยรอบยอดเขาอินทนนท์ในห้วงเวลาของฝนตกครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องเต่าภูเขา Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ